<coughs> ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะครับผม คลิปนี้ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ setting นะครับผม ซึ่งมีน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะ ก็ผมจะทำเป็นคลิปให้เลยละกันผม โอเค ก็ เริ่มกันที่ฉายาเลยละกันนะผม เดี๋ยว setting เดี๋ยวไปดูอีกที ฉายานะผมก็ ใช้เป็นนี่ฉายาบ้างนะผม อันนี้คือยืนหลักเลยนะผมฉายานี้ เอาไว้ซิกแซกเอาไว้กระโดดอะไรอย่างงี้ ไม่ควรถอดนะฉายานี้ไม่ควรถอดนะผม ก็แล้วแต่ความถนัด ต่อไปนะผมเป็น ฉายาคุมนะผม การควบคุมแรงถีบ กับปืนเพิ่มขึ้นบวก4ก็คือ ปืนไหนที่มันดิดๆเยอะๆอย่างอักอะไรเงี้ยผม มันก็จะ คุมง่าย <coughs> มันก็จะคุมง่ายนะครับผม แต่ว่าอักส่วนใหญ่เขา ไม่รู้แล้วแต่ความถนัดนะ อักผมเล่นนี่ความเร็ว การลั่นกระสุนนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ผมใช้แต่นี่ละ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนนะผมไม่ใช่อะไร ฉายาที่3นะผมก็คืออันนี้ ฉายาปาระเบิดนะครับผม ซึ่งมันมีข้อดีเยอะอยู่นะอันเนี้ย เราปาระเบิดง่ายเซตง่ายอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็ รัศมีระเบิดบวก1นะครับผม ก็เป็นฉายาที่ดีเลย ส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนแค่ฉายานี้ ใช่เปลี่ยนสลับไปนี่ เล่นฉายาคุมเล่นลั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะผม แต่หลังมาเล่นแต่คุมนะเพราะว่า ขี้เกียจเปลี่ยนครับผม <laughs> โอเคฉายาก็ ไม่มีอะไรละต่อไปก็มาดูค่า setting นะผม การตั้งค่าทั่วไปอ่ะ อันนี้คืออะไรแสดงเครื่องหมายเพื่อนร่วมทีม ผมปิดไว้นะ ผมปิดไว้ก็คือมันเกะกะมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะผม มันจะดูยากเวลาเพื่อนเราซ้อนกับศัตรูอะไรเงี้ย ความคิดผมนะ แสดงรอยเลือด อ๋อเวลายิงแล้วเลือดออกอะไรงี้ป่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ผมปิดไว้นะผมไม่ใช่ มือที่ถือปืนมือซ้ายนะผม ผมถนัดขวานะแต่ว่าถือซ้ายนะผม ก็มีเหตุผลอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าเล่าเดี๋ยวมันจะยาวผมก็ไปต่อเลย ตั้งค่า minimap หมุน อ๋อเวลาเราเดินอะไรเงี้ย minimap อยู่ตรงนี้มั้ง ในเกมครับผมเวลาเราเดินมันจะหมุนตามเนี่ย ต่อไปแสดงเครื่องประดับเปิดนะครับผมแสดง nickname ฝ่ายเราเปิด อะไรอีกอ่ะ แป๊บนะ หน้าต่างแจ้งภารกิจอ๋อมันเปิดปิดตรงนี้นี่เอง ผมปิดไว้นะผม ต่อไปก็ normal kill cam ปิดไว้ แล้วก็อะไรอะ แสดงผลตัวอักษรปิดนะผมปลอกแขนทีม เปิดนะผม ภาษาก็เป็นภาษาไทยโอเค แสดงผลการยิง crosshair อันนี้สำคัญนะ <coughs> อันนี้ผมเปิดไว้นะผมก็ เวลามันน่าจะเป็นไอ้นั่นเวลาเรายิงโดนแล้วแบบสมมติเราเล่นเป้าจุดใช่ไหมแล้วเวลาเรายิงโดนอ่ะมันจะมีสีแดง รอบๆนะครับผมขึ้นเป็นจางๆอ่ะเวลาเรายิงโดน เอาไว้เวลาเรายิงเช็คประตูอะไรงี้มั้งยิงทะลุประตูนะครับผม ถ้าหากเรายิงโดนอ่ะมันก็จะเป็น สีแดงรอบๆตรงนี้นะครับผมแสดงว่ามีคนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ครับก็ตั้งค่าทั่วไปก็มีเท่านี้ อ๋ออันนี้เป้า ผมเล่นอันนี้มาตั้งแต่ สมัยเป็นเด็กเกาะเบาะร้านเกมแล้วนะเป้าจุด <laughs> ก็เคยมาเปลี่ยนใช้เป็นอันนี้ ซึ่ง มันก็ดีนะแต่ว่า อันนี้ส่วนตัวผมนะคือเวลายิงแล้วผมชอบไม่ค่อยเห็นเป้านะครับผม ผมก็เลยกลับมาเล่นจุดเหมือนเดิม โอเคต่อไปเป็นวิดีโอครับผม วิดีโอจอกว้าง 1920 x 1080 นะครับผมอันนี้ โอเค ต่อไปอัตรา ตัดต่อภาพคืออ๋อ refresh rate นะครับผม ผมเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะ จอผมมีแค่ 120 ถ้าใครจอ 144 ก็ ยิ่งดีนะผมยิ่งเฮิร์ตซ์เยอะยิ่งดีนะผม เราจะสามารถ มันเห็นภาพ smooth นะผมจะได้เปรียบนะผมยิ่งเฮิร์ตซ์เยอะความละเอียดวิดีโอผมเอาความละเอียดต่ำนะผม โอเค FPS อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อันนี้ผม display นี่นะ base นี่เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน video sync ปิดไว้นะผมอ่ะมาตรงนี้สำคัญละ คุณภาพของกราฟิกนะครับผม เราต้อง นี่กดตรงนี้แสดงการปรับแต่งเพิ่มเติมนะผม อันเนี้ยส่วนใหญ่ pro player เขาปรับกันนะ อันนี้ผมก็ไปดู pro player เขามานะผมก็ปรับตามเขานะผม อันเนี้ย ก็ดูตามนี้เลย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจทั้งหมดนะเนี่ยอันเนี้ยอย่าง การใช้ anti-aliasing อะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณภาพผิวก็ต่ำ ต่ำมากไปเลยก็ได้นะแต่ว่า ภาพมันไม่สวยนะผม อ่ะ สังเกตดูนะผมไอ้เงาต่ำไอ้ส่วนใหญ่อะจะต่ำหมดเลยนะผมปิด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 เปิดอันเดียวเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตดูจะต่ำแล้วก็จะปิดหมดเลย เพราะว่ายิ่งถ้าหากเราใช้กราฟิกสูงนะครับผม คอมมันจะกระตุก แล้วก็มันจะยิงยากนะผมเพราะว่ามันกระตุกใช่ อันนี้ผมไปฟังเขาพูดมานะ <laughs> ผมก็ปรับดูมันก็จริงครับผม ผมก็เลยใช้แบบนี้มาตลอดเลย เนี่ย ก็ดูตามนี้เลยนะผม ตามนี้ โอเค ต่อไปก็ Windows Mode ก็เป็นโหมด Full Windows ผมเต็มจอความสว่าง ผมใช้ตรง 80 นะ 80 โอเค มุมมองผมก็ 80 เลยนะ มุมมองนี่คือ เวลาเราเข้าเกมนะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลาเราเล่นในเกม สมมติเรามุมมอง 80 ใช่ไหม เราจะเห็น เหมือนเราจะเหมือนเราจะชะโงกหน้าเข้าไปดูใกล้ๆครับผม ก็คือมันจะใกล้ขึ้น แต่ถ้าหากเรา เอาน้อยๆอ่ะ เราก็จะเห็นรอบข้างเยอะขึ้น เก็ตปะ ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ ยิ่งมุมมองเยอะ เราก็จะยิ่งเห็นรอบข้างน้อย ถ้า มุมมองน้อยอ่ะ เราก็จะยิ่งเห็นรอบข้างเยอะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ ทุกคนก็ลองไปปรับดูนะผม ต่อไปก็เป็นเสียงนะผม เสียงผมใช้อยู่ประมาณเนี้ยผม เวลา ผมเล่นชิวๆไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสผมก็จะเปิดไว้สัก10อะไรเงี้ย ไม่ก็ปิดไปเลย ไม่ก็เปิดเปิดนิดๆนะผมให้มันได้ยิน แต่ถ้าหากจริงจังนะผมต้องการฟังเสียงเท้าเสียงปืนเสียงอะไรเงี้ย ผมจะเปิด 30 40ประมาณนี้นะผม ผมก็เคยเปิดดังๆนะ เวลาแบบเราจริงจังจริงๆอ่ะขนาดเสียงชิปยังได้ยินนะผม ใช่ มันจะเป็นเสียงแบบกระติกน้ำครับผม ถ้าหากเปิดดังๆแล้วลองฟังดีๆนะ กดชิปแล้วเดินนะผม มันจะมีเสียงกระติกน้ำกระซึกกระซึกกระซึกนะครับผม เสียงน้ำ เวลา pro player เขาเล่นเขาเปิดแบบเงี้ย <laughs> 80 90 แต่ผมเล่นชิวๆผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็เปิดไว้30 ต่อไปเสียงเรดิโอก็น่าจะเป็นแบบ เวลาเราเล่นในเกมแล้วแบบเรากด บอกเพื่อนอย่างเงี้ยว่าแบบ จุด B อะไรเงี้ย B point ได้ point อะไรเงี้ยนะผม go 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 อะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่านะ ผมเปิดไว้นะผม ก็ไปสื่อสารกับเพื่อน ภาษาเอามีแค่อังกฤษ ก็อังกฤษไป ตั้งค่า Radio Message ก็ตามนี้นะผม โอเค ต่อไปการบังคับนะผม การบังคับสลับทิศทางเมาส์ปิด โอ้โหคงไม่มีใครเปิดนะฮะเนี่ย <laughs> ก็คือแบบถ้าหันเมาส์ขวา มันจะเหลียวไปซ้ายอะไรเงี้ย คงไม่มีใครเปิดนะผม ความไวเมาส์ ผมเล่น โอ้โห ผมเล่น 0.1 เลยเหรอ เพิ่งสังเกต แต่ก่อนผมเล่น 0.15 นะผม แต่ว่า จอโน้ตบุ๊กผมมัน 15.6 นิ้วนะผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะต้องบอกก่อน แล้วก็แบบ ยิ่งจอผมเล็กใช่ไหมแบบหันไปนิดนึงมันก็แบบ มันหันไปแล้วอะไรเงี้ย ผมต้องการให้มันช้านะผมเพื่อแบบจะได้เล็งยิงแม่นๆอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมเล่นสายไรเฟิลจู่โจมนะสายระยะไกลซะส่วนใหญ่นะผม ก็ส่วนใหญ่ pro player เขาเล่นอยู่ที่ 0.15 นะผม ใช่ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะผมแต่ผมเล่น 0.1 ครับผม ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ก็ คงไม่มีอะไรเปลี่ยนมั้ง เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับผม กระโดด เดิน ย่องย่อตัวอ๋อใช่อันนี้คือย่องนะผม ก็คือแบบชิปอะอันนี้ก็คือ นั่งนะผม control มองกลับหลังก็ F นะผมอันนี้สำคัญนะ F หัดเล่นนะ <coughs> โทษอภัยขออภัยครับผมหัดเล่นจะดีมากนะผมเวลา ศัตรูมาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยยิงตัวหน้าเสร็จกด F ยิงตัวหลังอะไรเงี้ย สำคัญมากนะผมตัวนี้ หัดใช้ดู ตอนแรกผมก็ใช้ไม่เป็นหรอก <laughs> ต่อไปคำสั่งนะครับผม ใช้อาวุธก็อ๋อยิงนะผมยิงซ้ายซูมขวา มาตรงนี้ โหมดการใช้งานก็คือแบบ เวลาเราแยกคู่ปืนนะผม เวลาปืนมีบอมอะไรเงี้ย ค่า setting เดิมมันจะเป็นตัว B ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นตัว B แล้วก็ผมปรับเป็นตัว E นะ วัดกู้ระเบิดก็กลายเป็นตัว B ไป ที่ผมปรับเป็นตัว E อะไรเงี้ย แบบ มันใกล้มือเราครับผมก็ เวลาเราเล่นคู่หมดอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยมันไวนะผมก็ความถนัดนะผม <laughs> อันนี้ก็ reload กระสุนอันนี้ก็ทิ้งอาวุธนะผมก็ตามนี้เลย ต่อไปเป็นอาวุธนะผมอันนี้คงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เนี่ย ก็ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับผม เปลี่ยนอาวุธไวก็ Q อื่นๆ อื่นๆอันนี้ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะ ดูกันเอาเองเลยนะผมเพราะว่าอันนี้มัน ผมคิดว่าผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเลยไม่น่าได้เปลี่ยน นะครับผม อันสุดท้าย Community อันนี้คือ อันนี้ผมไม่ทราบนะผมไม่เคยเข้ามาตั้งเลย ก็ประมาณนี้นะผมก็ค่า setting ผม <laughs> มีประมาณนี้ ฉายาก็ นี่ครับผม เนี่ยฉายาผมไม่เคยเปลี่ยนเลยหลังๆมา เล่นอันนี้ตลอดเลยนะผม ไม่ว่าจะเล่น SC ไม่ว่าจะเล่น ARK เนี่ย หรือเล่นคิดอะผมก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย ผมเล่นฉายาเดิมหมดเลยนะผม ก็วันนี้ก็คง มีเท่านี้นะผม ก็ มีคนถามเข้ามาผมก็เลย ทำคลิปให้ดูนะผมเพื่อเป็นแนวทางนะผมเผื่อ ใครอยากดูอะไรอย่างนี้ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย